สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้ยายพินจะพามาดู บอนที่ยายพินผ่าไว้ได้ประมาณสองอาทิตย์ฝ่าๆเนาะ ยายพินได้หกสิบกว่าแก้วอะ่ะ มีเน่าชิ้นหนึ่งจ้ะเละ ไม่ได้เน่านะเละเละเละชิ้นหนึ่ง เหตุผลเด้ ที่เนี้ย ไม่ใช่เหตุผลจะมารีวิวให้ดูเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ถึงกับเน่าเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวยายพินเอาให้ดูก่อนเนี่ย ตรงนี้เขาก็ยังดีอยู่นะเนี่ย เหมือนตาเขาจะแตกอยู่นะ แต่ว่ายายพินก็ทิ้งจ้ะไม่เสียดายหรอก เพราะว่าเกิดเดี๋ยวมันไปมีปัญหาเป็นเชื้อเป็นอะไรเนาะมันจะไม่ดีเนาะ เนี่ย ยายพินก็เลยเอาทิ้งไปเลยจ้ะ แล้วบอนเกือบ ไม่เกือบละหกสิบกว่าต้นเนี่ย ถามว่าทำไมยายพินถึงรีบเอาออก รีบเอาออกการเอารีบรีบเอาออกจากที่ในกระถางอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ยายพินเอาไอ้เนี้ยรีวิวอันนี้ก่อนที่ที่ไอเนี่ย ที่ ยายพินผสมอะผสมนี่ ขุยมะพร้าวกับดินขี้เถ้าดินอะไรของยายพินเนี่ย หมักไว้เนี่ยผสมประมาณสองอาทิตย์แล้วก็เอาที่ ฟิล์ม ไหนแล้วฟิล์มยายพินให้ดูก่อน อุปกรณ์ ฟิล์มแบบนี้เนี่ยจับโทรศัพท์ให้ถนัดเนาะเนี่ย ยายฟียายพินเอาฟิล์มแบบเนี้ยปิดไว้เนี่ยจ้ะเอาเรียงเรียงเรียงอะด้านหลังหัว วันนี้แพ็คไปสองอันโอ้ยอุปกรณ์ไม่พร้อมเมื่อยขา เรียงด้านที่ที่เป็นด้านในเนื้อมันอะแล้วผิวหนังไว้ข้างบนเนี่ยเรียงเรียงแล้วก็ซีลเก็บแบบเนี้ย แต่อันนี้อันแรกที่ยายพินทำมายายพินใส่ดินเผาอย่างเงี้ยเดี๋ยวขี้ให้ดูก่อน เอาออกให้ดูก่อนว่ายายพินเรียงหลังจากที่หั่นแล้วเอาไปล้างน้ำสะอาดแล้วก็มาล้างน้ำปูนอีกทียายพินก็จะมาเรียงอย่างเงี้ยนะจ๊ะ เรียงเรียงแบบเนี้ย แล้วก็ซีลเก็บให้สนิทเลยจ้ะเอาไปไว้ในที่มืดอะ เอาไว้ในที่มืดมืดที่อากาศไม่ร้อนนะจ๊ะ เนี่ย เดี๋ยวสองอาทิตย์เดี๋ยวก็เอาออกมาทำแต่กระป๋องอย่างนี้จ้ะอันนี้ยายพินทำไปสองกระป๋องนะสองกระป๋องนี่ก็จะเป็นร้อยกว่าหัวร้อยกว่าชิ้นนะจ๊ะ นี่อันนี้ยายพินทำไว้หกสิบกว่าชิ้น ไม่หกสิบ พอมันใส่คู่มากได้หกสิบกว่าแก้วมีเน่าชิ้นหนึ่งเละไม่ถึงก็เน่านะถ้าเน่าต้องเหม็น แล้วถามว่ายายพินทำไมถึงรีบเอาออกมันเพิ่งจะแย้มแย้มมั่งก็มียังเพิ่งจะมีรากอย่างเดียวไม่มีต้นก็มีมีแต่ต้นไม่มีรากก็มี ยายพินบอกว่าการที่เอาไว้รวมกันน่ะมันจะเป็นการเป็นความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดมันเป็นราเป็นอะไรขึ้นมามันก็จะเสียหายทั้งหมดแต่ถ้าเกิดเราแยกอย่างเงี้ยมันจะเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงเนี่ย แล้วก็ เนี่ยถ้ามันมีรากแบบเนี้ยเดี๋ยวจะอันนี้มีรากป่ะ เนี่ยอันนี้มันมีรากนะ ถ้าเราเอาไว้รวมกันรากมันยาวเวลาเราเอามาลงกระป๋องเนี่ยมันก็จะช้ำใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราเอาลงตั้งแต่ตอนนี้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวนะจิ ยายพินเอาลงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวช้ำเนาะพอเราเอาลงกระป๋องอย่างเงี้ยกระป๋องก็ลูกละบาทเอง พอมันมีต้นแล้วอย่างเงี้ยเราก็ เฉือนกระป๋องทิ้งโดยที่ไม่ต้องเสียดายได้จ้ะ รากมันก็จะไม่ช้ำมากจ้ะ มันก็จะเป็นก้อนๆเลยเดี๋ยวพอถ้านั่นดินมันน้อยไปเราก็เติมดินอีกได้แล้วทีนี้ฝามัน เราก็ลงทุนฝาอีกห้าสิบตังค์จ้ะครอบเลย ครอบไว้แบบเนี้ยเนี่ยที่ยายพินทำไว้เมื่อเช้ายกลังบอนยายพินมาให้ดูคำว่าลังบอนของยายพินไม่ใช่ว่ายายพินมีบอนเยอะเป็นลังบอนอย่างนั้นนะ ยายพินยังเขียนความหมายของยายพินยังเขียนภาษาไทยไม่ถูกจะมีคนบอกมาอยู่ ว่าลังบอนยายพินนะมันยายพินไม่ต้องเขียนอย่างนี้ไม่ได้มันผิด ลังบอนยายพินก็คือว่ายายพินเอาบอนใส่ลังไว้อย่างเงี้ย ต้องเก็บฝาดกัน มันอยู่ตรงนี้อีกนะเนี่ยเดี๋ยวยายพินยกให้ดูเนาะเนี่ย เห็นไหม ตุ่มตามั่งแล้วอย่างเงี้ย พอเสร็จแล้วเนี่ย พอเรา แยกเป็นกระป๋องอย่างนั้นเสร็จแล้วเราก็ใส่อย่างนี้เก็บเลยจ้ะ เพราะว่าเมื่อเช้าเมื่อเมื่อเช้าพอยายพินลงคลิปไปมีคนทักมาว่า ถ้าเป็นลาจะทำยังไงเนี่ยเห็นไหมเราแยกใส่กระป๋องใครกระป๋องมันเนี่ยมันภาระความเสี่ยงมันก็น้อยลงเนี่ย นี่หกต้นแรกที่ยายพินผ่าไงหัวนึงยายพินผ่าไปหกชิ้นได้ผลทั้งหกชิ้นเลยจ้ะ เห็นไหม แล้วตอนนี้พอเสร็จแล้วเนี่ย ถามว่า แล้วถ้าเป็นลาจะทำยังไง เป็นลาจะทำยังไงล่ะแป้งเย็นจ้ะแป้งเย็นโรยเลยจ้ะ แป้งเย็นโรยเลยแล้วมันก็จะเห็นเพื่อนๆที่พินในกลุ่มนะเขาโลบอกมาว่าเอาแป้งเย็นโรยแล้วจะไม่ไม่ลาจ้ะ แต่นี้ยายพินล้างด้วยไอ้นี่นะที่ไม่ลายายพินล้างด้วยปูนกินหมากจ้ะเนี่ย พอผ่าเสร็จหั่นเสร็จอะไรเนี่ย ยายพินล้างด้วยปูนกินหมากจ้ะความมันก็เลยจะป้องกันเชื้อราได้จ้ะ เห็นไหม แล้วต้นไม้ที่ยายพินตัดหัวออกแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมวันนี้ที่ยายพินเอามาชำเนี่ย หนุมานเข้าเฝ้า แล้วก็ไอ้นั้นอะไรนะ กวนอู ไอ้กวนอิมสีขาวและเพชรพันล้านที่ยายพินผ่าวันนี้เนี่ย หัวมันที่เหลือยายพินก็โคนต้นยายพินก็ปูนแดงทานะ เพื่อป้องกันเชื้อราจ้ะ ยังไงยายพินก็เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่ายายพินย้ำคิดย้ำทำเช้าก็ลงคลิป เย็นก็ลงคลิปไม่ใช่จ้ะมันมีคนทักมาสอบถามเนาะ ยายพินก็ต้องตอบเนาะ เพื่อความชัดเจนนะจ๊ะยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายพินบ้างนะจ๊ะเป็นฝันเป็นกำลังใจให้ยายพินเนาะ ขอบคุณมาก